เป็นพ่อแม่ผักค่ะ อยู่กับสลัดมาประมาณ 15 ปี ก่อนหน้านี้ปีอยู่ที่โคราชเจ้า ก็ทำสลัดปลูกไม้ผลพ่อง แล้วก็พืชผักสวนครัวค่ะ มาอยู่ที่นี่ได้ประมาณ 4 ปีค่ะ
เราเริ่มจากเราปลูกผักไม่ได้ เราก็เลยตั้งโจทย์กับวันว่างั้นเราไปหาคนมาปลูกผักให้เราไหม จนเจอคนที่ปลูกผักที่เราชอบแล้ว เราคุยกับเขาถูกคอแล้ว เราก็บอกเขาว่าพี่มาปลูกให้ผมไหม พี่เป็นเจ้าของผัก เราเป็นเจ้าของที่ เราขายได้เราแบ่งกัน
ไปเจอพี่เอก ก็เพราะว่าทำให้กับสถานธรรมอะค่ะ พี่เอกสนใจก็เลยพยายามติดต่อใช้เวลาประมาณ 3 ปี ถึงจะโอเคแบบคุยกันแล้วก็มาช่วยพี่เอก
ปีแรกไปคุยกับเขา เขาบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกวิธีคิดเนี้ย เขาปลูกผักมา10 กว่าปี เขาทำอย่างนี้ไม่ได้หรอก ปีที่2ไปหาเขาอีก ปีที่3ไปบอกเขาพี่เชื่อผมเถอะมาทำกันไหม
ตอนนั้นเรายังมีภาระเราก็จำเป็นต้องแบบมันต้องทำแล้วอยากให้สลัดมันไปได้แบบเขาก็อยู่ได้เราก็อยู่ได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันอยู่ตั้งไกลแล้วเราจะทำได้เหรอจะเกิดจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอมาดูพื้นที่ก่อนครั้งแรกมาดูแล้วก็โอเคก็มาช่วยพี่เอกค่ะ
พอดูกับเขาไปสักพัก ผมก็ผุดขึ้นมาว่า เขาดูแลผักอย่างกับลูกเลยอะดูแลประคบประหงมตั้งแต่เพาะกล้าลงแปลงก็ต้องดูใบทุกใบ เราก็เลยคุยกับวันว่าดูแลอย่างกับพ่อแม่เลยโปรเจกต์นี้ก็เลยผุดขึ้นมาว่าพ่อแม่ผัก
มาครั้งแรกเนี่ยเราไม่รู้หรอกดูจากดินดำจริงแต่ข้างในธาตุอาหารไม่มีก็มีเพราะมันถูกใช้ไปมันถูกน้ำชะละล้างไปเราก็เทสโดยการปลูกสลัดไปเลยปลูกแล้วก็เลยจะดูการเจริญเติบโตของเขาแล้วก็แก้ตามอาการของเขาถ้าเขาไม่โตใบเหลืองใบอะไรมันขาดไนโตรเจนอะไรเงี้ยเราก็เสริมธาตุอาหารลงไปแล้วก็พ่นทางฮอร์โมนคืออิงธรรมชาติในพื้นที่นั้นเป็นหลักค่ะแปลงปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่หน้าดินนะคะเป็นแบบถูกเอาหน้าดินตักเอาไปถมที่สำหรับสร้างร้านกาแฟ ดังนั้นที่ตรงนั้นจะไม่มีธาตุอาหารเลยต้องมาฟื้นฟูดินใหม่ทั้งหมดเลย ก็ใช้เวลา 3 เดือนในการที่จะให้เขาแบบโตนะคะปัจจุบันได้ทำการฟื้นฟูและมีสภาพดินที่เหมาะสำหรับปลูกพืชได้เกือบทุกชนิดค่ะก็คือใช้อินทรีย์วัตถุที่มีในท้องถิ่นเช่นมูลวัวมูลไก่แล้วก็แกบใบไม้ทุกอย่างนะคะมาหมักแล้วก็เอามาใส่ในแปลงแล้วก็ราดรดด้วยน้ำหมักชีวภาพอย่างเช่นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงน้ำหมักสับปะรดน้ำหมักลำอ่อนเมื่อราดเสร็จแล้วเราก็จะมีคลุมพลาสติกบางส่วนแล้วก็ส่วนที่เราจะใช้ปลูกในปัจจุบันเนี่ยเราก็ใช้ปุ๋ยหมักอะค่ะผสมในดินแล้วก็สับแล้วก็คลุมฟาง การปลูกผักสลัดในที่แจ้งเราจะต้องมีการเปิดหน้าดินก็คือไถเปิดหน้าดินแล้วก็โรยด้วยปูนขาวตากดินทิ้งไว้ประมาณ7วันเพื่อฆ่าเชื้อโรคแล้วก็ไล่แมลงที่เป็นศัตรูพืชออกไป เมื่อตากดินครบ7วันแล้วเราก็ตีดินให้ละเอียดอะค่ะมีจอบใช้จอบมีรถพรวนใช้รถพรวนเรื่องของแปลงนี่จะสำคัญมากเลยในฤดูฝนฝนจะมาหนักละเราต้องจัดการก่อนที่ฝนจะตกหนัก อย่างเช่นการจัดการแปลงเนี่ยเราต้องทำขึ้นสามเหลี่ยมทำรูปพีทางเพื่อไม่ให้น้ำไปอยู่ในดินเรามากเกินไปสลัดก็ไม่ชอบน้ำอีกอย่างในการออกแบบแปลงทุกอย่างเนี่ยควรจะหันหน้าให้เข้าหาพระอาทิตย์เพื่อแสงจะได้ส่องไปทั่วได้ เสร็จแล้วก็ใส่ปุ๋ยหมักลงไปแล้วก็ลดด้วยน้ำหมักชีวภาพที่เรามีแล้วก็ยกล่องสูงประมาณ 25-30 เซนกว้างประมาณ 90 เซนถึง 120 เซนคลุมฟางไว้คลุมเช้าแล้วก็บ่ายก็ปลูกได้ปลูกช่วงเย็นอย่างเงี้ยค่ะก็คือแหวกฟางแล้วก็ปลูกแล้วก็รดน้ำอากาศไม่ร้อนทำให้เขามีเวลาพักในกลางคืนแล้วก็เช้ามาก็สามารถที่จะต้นตั้งแข็งได้อย่างเงี้ยค่ะ การปลูกเราจะเอาต้นกล้าที่มีอายุประมาณ 15-20 วันที่เราอนุบาลไว้ปลูกให้มีระยะห่างประมาณ 25 คูณ 25 เซนเพื่อสำหรับพรวนดินแล้วก็มีช่องลมผ่านให้เขามีอากาศโฟเขาจะได้แบบโตได้เต็มที่ เมื่อนำต้นกล้าลงแปลงเราก็จะดูแลเรื่องของแมลงหอยผีเสื้อกลางคืนจะมาจับตรงใบเขาแล้วก็ไข่ทิ้งไว้แล้วก็จะมีหนอนตัวเล็กๆแล้วก็ไล่ดูหนอนแล้วก็มีไม่มากเราก็สามารถ ใช้มือบี้ได้แต่ถ้ามีเยอะเราก็อาจจะใช้สมุนไพรไล่แมลงได้ค่ะทุกๆ7วันก็จะมีการกำจัดวัชพืชและพรวนดิน สมมติว่า7วันแล้วเนี่ยดูแล้วมีวัชพืชขึ้นแล้วก็ถอนแล้วก็มีการใส่ปุ๋ยแล้วก็พรวนดินการพรวนดินก็จะดูจากลักษณะดินเอามือจิ้มดูเวลารดน้ำอะไรเงี้ยว่าดินแน่นไหมถ้าดินแน่นนะเราก็เริ่มพรวนให้อยู่ระหว่างร่องที่25 คูณ 25 เซนนะพรวนแบบไม่ต้องใกล้โคนเขานะคะเพื่อไม่ให้เกิดการกระทบกระเทือนกับราก แล้วจะทำให้โตช้า ศัตรูพืชในที่แจ้งก็จะมีจิ้งหรีดที่อยู่ในดินหอยทากมีหนอนแล้วก็จะมีแมลงปีกอย่างเช่นตั๊กแตนบ้างเต่าทองบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนมากจะใช้วิธีการจับออกไปปล่อยที่อื่นต้องตรวจทุกต้นเขาจะกินผักสลัดที่มีสีเขียวก่อนแล้วก็เปิดดูเวลาเราเดินตรวจปุ๊บเนี่ยเราก็จะสังเกตดูเลยลักษณะใบลักษณะของความหยิกแบบหยิกแบบทีๆอ่ะนั่นน่ะคือเขาเรียกว่าโตผิดปกติเราก็จะรู้แล้วว่าต้นนี้มีหนอนแน่นอนมันจะแตกต่างจากสลัดปกติที่เขาโตนะคะ เมื่อสลัดลงแปลงได้ประมาณสัก 7-14 วันเนี่ย การถูกกินด้วยศัตรูพืชอย่างเช่นหอยทากอะไรเนี่ยเราจะเห็นหอยทากจะไม่กินต้นมันได้แล้วเพราะว่าต้นมันเริ่มโตแต่เขาจะไปกินใบที่เน่าแทนเราต้องไปดูแลต้นสลัดที่เราปลูกใหม่เพราะว่าในแต่ละอาทิตย์เนี่ยเราจะปลูกหมุนเวียนดังนั้นเราจะต้องไปให้ความสำคัญกับต้นสลัดต้นเล็กด้วยเพราะว่าต้นใหญ่เนี่ยมันปลอดภัยจากศัตรูพืชในระดับหนึ่งแล้วเนี่ย เมื่อผักสลัดมีอายุ 25 วันจากที่เราลงปลูกในแปลงผักสลัดก็จะเริ่มโตเต็มที่ของเขาแล้วก็วงจรชีวิตของศัตรูพืชอย่างเช่นหนอนทั้งหลายเนี่ยเขาก็จะโตใกล้เคียงกับ สลัดที่เราโตถ้าเราตัดช้าไปเนี่ยมันก็จะทำให้เขาวางไข่แล้วก็ กลับมาเป็นวงจรที่มาทำลายผักของเราดังนั้นเราควรจะรักษาระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวให้เป็นปกติแบบนี้ค่ะ ที่นี่จะไม่ถอนทั้งต้นเพราะว่าการจัดการเรื่องของการตัดแต่งกับการล้างเนี่ยมันจะเปรอะดินเปื้อนไปหมดเลยทำให้ตัวของช่อสลัดอะ ช้ำอะค่ะแล้วก็ตัดมาทั้งหมดเลยทั้งใบแก่ใบเสียให้ในแปลงนี่ ไม่มีอะไรตกค้างในแปลงเลยเพื่อเศษอาหารที่เรามาตัดแต่งเอาไปให้ไก่ให้อะไรของเราและทีนี้เราสามารถตากแปลงแบบนั้นได้เลยไม่เป็นที่หลบซ่อนของศัตรูพืช ชนิดไหนเลย การปลูกสลัดกลางแจ้งเนี่ย คือว่าถ้าสมมติว่าเราอนุบาลในโรงเรือนต้นกล้าไม่แข็งแรงพอเนี่ย แล้วเราดูแลเรื่องของน้ำกลางแจ้งไม่เหมาะสม จะทำให้สลัดไม่โตเพราะว่าหนึ่ง ส่วนใหญ่แล้วอ่ะการให้น้ำจะมีปัญหาเพราะว่าสมมติในฤดูแล้งน้ำไม่พอเนี่ยรสชาติเขาก็จะเปลี่ยนไปละกลางแจ้งอ่ะเขาจะอยู่ไม่ได้เลยมันร้อนจัดอุณหภูมิบนพื้นเกิน 41 องศานะคะทำให้ต้นกล้าสลัดที่ปลูกในกลางแจ้งน่ะ มีปัญหาเรื่องของโรคแมลงเยอะรากเสียให้น้ำมากเกินไปรากก็เน่า ให้น้ำน้อยเกินไปเขาก็ไม่โตแล้วก็เฉาแล้วก็แก่นอย่างเงี้ยค่ะและสลัดที่ปลูกในโรงเรือนเนี่ยที่มีที่คลุมหรือว่าสแลนนะคะ ลักษณะธาตุอาหารที่อยู่ข้างในอ่ะการได้รับพลังงานชีวิตอ่ะ มันจะน้อยกว่าที่อยู่โล่งแจ้ง สังเกตจากต้นเขาอ่ะจะนิ่มๆอ่อนๆแล้วก็รสชาติเขาไม่เหมือนกับสลัดที่ปลูกกลางแจ้งถ้าเราปลูกสลัดในที่แจ้งเนี่ยการที่เราทำสแลมให้เขาเนี่ยมันดีสำหรับธุรกิจอะค่ะเพราะว่าเขาต้องปลูกแบบเยอะอะ ความคุ้มค่าตรงนั้นมันไม่เหมือนกับเราทำเพราะว่าด้วยใจรักของเราเนี่ยเราจะใส่ใจทำอย่างเงี้ยค่ะมันจะแตกต่างกับตรงนี้ด้วย พืชผักที่อยู่ในแปลงของเราเราอยู่กับเขาจนกระทั่งเราเหมือนกับ เป็นสิ่งเดียวกันทำไมสลัดถึงมีรสชาติขมในฤดูแล้งก็เพราะก็ผลิตสารชนิดหนึ่งออกมานั่นแหละพี่ใช้คำว่าสารกลัวตายเพราะว่าน้ำเขาไม่พอ แสงเขามากไป ทุกอย่างที่มันมากไปกับน้อยไปอ่ะมันจะทำให้เขาอ่ะป่วย การป่วยคือการผลิตเพื่อพยายามให้ตัวเองอยู่รอดอะค่ะ ดังนั้นเรามองเห็นตรงนี้เนี่ยพลังงานชีวิตถ้ามันมากไปอ่ะเขาป่วย น้อยไปเขาก็ป่วยเหมือนกัน เราต้องให้มันพอดีอะถ้าเราจะผลิตผักขึ้นมาให้มีพลังงานชีวิตที่ดี เราต้องควบคุมน้ำแสงดิน ลมทำไมถึงพูดว่าเอ๊ะปลูกแค่สลัดทำไมต้องดูมากมายเหลือเกิน มันมีผลกับการทำงานของเรา ถ้าเราไม่สนใจอะไรเลย เราก็ไปเบียดเบียนเขาเหมือนกัน เขาก็เบียดเบียนเราเพราะเราต้องทำงานมากขึ้นกว่าปกติ ไม่มีลมไม่มีแสงอะไรพอ เขาก็โตไม่ทัน ดังนั้น พลังงานชีวิตมันก็จะลดลงไปตามลักษณะการโตที่ไม่สมบูรณ์ ลมน้ำดินอะไรไม่โฟเลยสักอย่าง เราก็อึดอัดอะ พืชผักที่เราปลูกก็อึดอัดเหมือนกัน เราตั้งใจที่จะผลิตพืชผักทุกต้นที่อยู่ในไร่ออกมา ให้มีพลังงานชีวิตด้วยความตั้งใจของเราให้กับทุกคนนะคะที่ได้มาเยือนที่ไร่ก็จะได้รับพลังงานชีวิต ตั้งแต่มาเหยียบแผ่นดินนี้อะไรเงี้ยเราพยายามทำให้มันดีที่สุด